สวัสดีกับ MotoGP กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาไปดูนะครับ ความสำคัญของชุดนักแข่งใน MotoGP นะฮะไม่ใช่แต่ชุดแข่งครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกถุงมือแล้วก็รองเท้านะครับ ไปดูซิว่าไออุปกรณ์เหล่านี้แล้วก็ชุดแข่งเนี่ยมัน save ชีวิตของนักแข่ง MotoGP มาหลายคนแล้ว ก็ถือว่ามันช่วยได้จริงๆ
ย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ ในปี 2020 ในการแข่งขัน MotoGP ที่ออสเตรียน GP ซึ่งมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าโค้ง 3 ระหว่างฟรันโก โมบิเดลลี่และโยฮันซาโกสองคนนี้รถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะครับ ที่ความเร็ว 200 ไมล์ต่อชั่วโมง ใครยังจำตอนนั้นไม่ได้นะครับ เรามีภาพมาให้ดู นักแข่งทุกคนหลุดจากโค้ง 2 มาแล้วครับกำลังจะเข้าโค้ง 3 แบนขวามานะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหม รถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะครับ ระหว่าง 2 คนนี้นะฮะ มอเตอร์ไซค์นี่ต้องบอกว่าพังยับเยินเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นผมก็ดูอยู่นะ คิดว่าคนน่าจะเป็นไรคุณดูความเร็วดิ 200 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ คุณคิดว่านะฮะคนเรารับแรงกระแทกขนาดนี้จะเป็นอะไรไหม แน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะในการแข่งขัน MotoGP นั่นก็คือชุดแข่งของนักแข่งนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกชุดถุงมืออะไรก็แล้วแต่มีความสำคัญมากกับนักแข่ง เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่านักแข่ง2คนนี้ปลอดภัยนะฮะยังมีชีวิตอยู่ ก็เพราะว่าชุดที่เขาสวมใส่ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงชุดและอุปกรณ์ต่างๆกัน เริ่มต้นจากหมวกกันน็อกก่อนนะครับ ซึ่งในปี 2019 เนี่ย FIM หรือย่อมาจาก Federation Internationale de Motocyclisme นะฮะ ซึ่งก็เป็นสหพันธ์นานาชาตินะครับ เขาก็ได้ออกกฎใหม่มา หมวกกันน็อกของผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจาก FIM ส่วนผู้ผลิตเองเนี่ยก็ต้องแน่ใจว่าเป็นไปตามมาตรฐาน 1 ใน 3 ของมาตรฐานสากล ซึ่งก็ได้แก่ ECE ในยุโรป JIS ในญี่ปุ่น และ Snell ในสหรัฐอเมริกา จึงจะขอยื่นอนุมัติจาก FIM ได้ ทาง FIM ก็จะนำหมวกกันน็อกเนี่ยไปทดสอบแบบเข้มงวด โดยการทดสอบโดยการกระแทกแบบเฉียง ให้หมวกกันน็อกหล่นบนทั่ง 45 องศานะฮะ ที่ความเร็วแตกต่างกัน เพื่อที่จะวัดการดูดซึม และพื้นผิวการกระแทกก็จะคลุมด้วยกระดาษทรายนะครับ เพื่อที่จะเลียนแบบแรงเสียดทาน และในหมวกกันน็อกก็จะมีแบบจำลองซิลิโคนของศีรษะคนนะครับ เพื่อให้การทดสอบเนี่ยใกล้เคียงกับหัวคนมากที่สุด โดยทาง FIM ก็จะกำหนดให้ผู้ผลิตหมวกกันน็อกเนี่ยส่งมา 10 ใบทุกขนาดเลยนะครับ เพื่อทำการทดสอบ และเมื่อได้รับอนุมัติแล้วหมวกกันน็อกนะครับก็จะมีรหัส QR เชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บข้อมูลเกี่ยวกับยี่ห้อหมวกกันน็อกและสติกเกอร์แยกต่างหาก ที่ยืนยันว่าเป็นไปตามมาตรฐาน FIM นอกจากนี้ยังมีการทดสอบความหนาและน้ำหนักของหมวกกันน็อกด้วย ขั้นตอนยังไม่หมดเท่านี้นะครับเราเอามาเพียงแค่ย่อๆนะฮะเดี๋ยวมันจะยาวไป โดยทาง FIM เนี่ยเขาตรวจสอบแบบละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่รองแก้มถอดออกได้ไหมนะครับรวมไปถึงนะรูระบายอากาศ มันเข้ากับสรีระรูปศีรษะบ้างหรือเปล่า และอีกหนึ่งส่วนครับที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือกระบังหน้าหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับที่เราเอาไว้มองทางนะ ซึ่งเขาบอกว่ามันต้องมีความทนทานในการปกป้องนักบิดด้วยจากเศษซากหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันกระเด็นมา และถ้าหากมีสิ่งสกปรกมาปิดกั้นยากต่อการมองเห็นเนี่ยมันก็จะต้องมีแถบนะฮะที่สามารถถอดออกได้อย่างรวดเร็วขณะแข่งขันซึ่งก็เหมือนแบบเป็นฟิล์มใสๆนะฮะที่เราเห็นก่อนการแข่งขันเนี่ยพวกนักแข่งเขาจะดึงออกกัน และกระบังหน้าหมวกกันน็อกก็ต้องทำจากวัสดุที่ไม่แตกหักและยังสามารถเคลือบสารนะครับที่ป้องกันฝ้าได้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็น และจะมีโทนสีที่สามารถลดแสงสะท้อนจากแสงแดดได้ด้วย และยังต้องมีกระบังหน้าแบบพิเศษนะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อตอนฝนตกนะครับซึ่งมันก็จะมีกระจก2ชั้นเพื่อป้องกันฝ้านะฮะแล้วก็จะมียางล้อมรอบกระบังหน้าด้วยเพื่อไม่ให้น้ำฝนเนี่ยเข้าไปในหมวกกันน็อก นี่คือแค่หมวกกันน็อกของนักแข่งนะครับยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับที่ผมยังพูดไม่หมดเลยนะฮะซึ่งแน่นอนครับคุณภาพวัสดุมาตรฐานอะไรมันจะแตกต่างจากหมวกกันน็อกที่เราใช้กันอยู่ เพื่อให้การสวมใส่นั้นพอดีและเพิ่มความสบายและในส่วนของแผงหนังนั้นก็มักจะใช้หนังจิงโจ้หรือไม่ก็เป็นหนังวัว เย็บติดเข้าด้วยกันซึ่งในแต่ละชุดเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วก็มักจะมีน้ำหนักอยู่หลายกิโล ซึ่งเขาบอกว่าชุดหนังเนี่ยมันสามารถทนการเสียดสีได้ดีเวลาเราเห็นนักแข่งล้มลื่นไถลไปเนี่ยเห็นไหมฮะหนังมันก็จะครูดไปกับพื้นเลยไอ้ชุดหนังเนี่ยตัวเนื้อของนักแข่งก็จะไม่เป็นอะไรมาก ส่วนเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชุดหนังนะครับเมื่อเราดูจากทางด้านหลังของนักแข่งนะเราจะเห็นไหมมันจะเป็นกระดองขึ้นมาไอตัวกระดองตัวนั้นแหละครับเขาบอกว่ามันช่วยในการไหลเวียนอากาศแล้วก็เพิ่มความเร็วได้นอกจากนี้ตัวกระดองเนี่ยยังสามารถบรรจุน้ำดื่มแล้วก็ท่อระบายความร้อนแล้วก็ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ก็เรียกว่าใช้ได้สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะไอตัวกระดอง ในขณะที่นักแข่งบางคนนะครับเขาชอบชุดหนังที่มีขาด้านในเนี่ยเป็นวัสดุซิลิโคนนะฮะที่มันจะช่วยในการยึดเกาะกับตัวรถมอเตอร์ไซค์ได้ง่ายขึ้นและล่าสุดนะครับชุดนักแข่งก็ยังมีอุปกรณ์ความปลอดภัยนะเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่งที่ถักทอไว้เพื่อความปลอดภัย และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือถุงลมนิรภัยเขาบอกว่ามันมีใช้ใน MotoGP มาหลายปีแล้วนะแต่ในที่สุดในปี 2018 เนี่ยก็ถือว่าเป็นกฎข้อบังคับ โดยเจ้าถุงลมนิรภัยเนี่ยจะวางไว้รอบๆด้านหลังไหล่และก็ซี่โครงด้านในของชุดสูท และได้รับการออกแบบให้ดูดซับแรงที่นักแข่งต้องทนเมื่อเวลารถล้มหรือการกระแทก ส่วนชุดแข่งก็จะติดตั้งมาตรความเร่งไจโรสโคปและ GPS และถุงลมนิรภัยจะทำงานเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบว่าเกิดการล้ม ซึ่งเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้เขาบอกว่ามันฉลาดมาก และมันสามารถบอกความแตกต่างระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และเหตุการณ์ที่เกือบจะเกิด ดังนั้นเนี่ยถุงลมมันจะไม่ทำงานแบบสุ่มๆ นอกจากนี้ยังมีแก๊สอยู่2ถังที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ชุด เมื่อมันตรวจสอบพบว่ามีการล้มเกิดขึ้นนะครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ยก็จะพองตัวเต็มที่ในเวลาเพียง 25 มิลลิวินาที 25 มิลลิวินาทีนะครับ มันก็ประมาณ 1 ใน 4 ของเวลาที่เราใช้ในการกระพริบตา และไอ้เจ้าถุงลมนี้นะครับ มันก็จะพองตัวอยู่เป็นเวลา 5 วินาที และสำหรับถุงลมนิรภัยสมัยใหม่นะครับ เขาบอกว่ามันจะแตกต่างจากรุ่นแรกๆ ในเทคโนโลยีเวอร์ชันแรกๆนะฮะ ซึ่งในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยมันจะมีสายไฟติดอยู่กับตัวรถมอเตอร์ไซค์ เมื่อนักแข่งล้มลงไปเนี่ยสายไฟจะถูกดึงออกและระบบจะทำงาน มาที่เกราะกันบ้างครับ เกราะนั้นออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกและกระจายแรงกระแทก ข้อศอก ไหล่ เข่า ส่วนสะโพกนั้นจะได้รับการปกป้องมากที่สุด ซึ่งชุดแข่งเนี่ยเขาจะมีช่องด้านในไว้ใส่แผ่นป้องกัน ซึ่งในเจ้าแผ่นป้องกันนี้ก็จำเป็นจะต้องมีน้ำหนักที่เบาและก็ยืดหยุ่น เพื่อทำให้เวลาอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนักแข่งไม่รู้สึกไม่สบายตัว มาดูถุงมือกันบ้างครับ แน่นอนครับ ถุงมือมันทำมาจากหนัง และเวลาสวมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะต้องทับกับชุดแข่งของนักแข่งอย่างน้อย 50 มิลลิเมตร หมายความว่าเวลาใส่ถุงมือไปแล้วเนี่ยถุงมือจะต้องนะฮะปิดทับกับชุดแข่งอย่างน้อย 50 มิลลิเมตร และจะต้องมีระบบยึดที่ปลอดภัยเพื่อไม่ให้ขาดขณะนักแข่งถูกเหวี่ยง และต้องมีการปกป้องบนฝ่ามือและข้อมือ ในส่วนของข้อนิ้วนะครับก็มักจะได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยเช่นกัน และนิ้วก้อยและนิ้วนางในถุงมือแต่ละข้างเนี่ยมันก็จะถูกผูกติดกันเพื่อลดโอกาสบาดเจ็บ และที่ด้านฝ่ามือของถุงมือเนี่ยหนังที่ใช้สวมนิ้วมักจะบางกว่าบริเวณอื่น ก็เพื่อไม่ให้นักแข่งเนี่ยเสียความรู้สึกกับคันเบรก ซึ่งเขาก็วงเล็บมานะครับว่าตรงส่วนนี้ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย มาดูในส่วนของสไลเดอร์เข่าแล้วก็ศอกกันบ้างนะครับ มีการเริ่มใช้ในปี 1970 และก็หลังจากนั้นหลายปีของการพัฒนาเนี่ยทางผู้ผลิตเองก็ตัดสินใจการออกแบบ compound พลาสติกที่ให้ความสมดุลเหมาะสมระหว่างการเสียดสีและการสึกหรอในการเข้าโค้ง แต่ก็มีความทนทานในการแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยของนักแข่งแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปนะฮะ ซึ่งบางคนเขาก็มีการใช้แถบเลื่อนด้วย ซึ่งเจ้าตัวสไลเดอร์เข่าเนี่ยมันมักจะอยู่รวมกับในชุดนักแข่งของนักแข่งโดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้วสไลเดอร์เข่าเนี่ยมักจะอยู่ทางตำแหน่งด้านข้างของหัวเข่าเห็นไหมเวลานักแข่งแบนเข้าโค้งแบบนี้ไอตัวสไลเดอร์เข่าเนี่ยมักจะเสียดสีไปกับพื้นสนาม โดยทางนักแข่งเองเนี่ยก็สามารถปรับตำแหน่งตัวเลื่อนได้ตามความต้องการ หมายความว่าไอตัวเลื่อนสไลเดอร์เข่าเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะ ส่วนสไลเดอร์ข้อศอกเนี่ยมันก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของนักแข่งแต่ละคนซึ่งไอ้เจ้าสไลเดอร์ข้อศอกบางตัวเนี่ยก็จะมีการแปะโลหะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อความทนทาน แต่มันก็มีกฎออกมานะครับเขาบอกว่าสไลเดอร์เข่าแล้วก็ข้อศอกเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เกิดประกายไฟหรือควันและจะต้องไม่ทิ้งเศษซากเอาไว้บนเส้นทาง มาดูรองเท้าของนักแข่งกันบ้างครับนั่นก็คือรองเท้าบูทนั่นเองนะฮะในแบบของเราก็คือมาร์ค มาร์เกซนั่นเองนะครับตอนนั้นยังหน้าใสอ่อนอยู่เลยนะ ไอ้รองเท้าเนี่ยมันก็มีการพัฒนามาหลายปีแล้วนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยประกอบไปด้วยรองเท้าบูทด้านในและโครงสร้างด้านนอก โดยแบบแรกเนี่ยจะมีการล้อมด้วยโครงกระดูกด้านนอกทำให้การปกป้องเป็นพิเศษที่ส้นเท้าและข้อเท้าโดยทั้งสองส่วนเนี่ยก็เชื่อมเข้าด้วยกันด้วยส่วนที่ให้อิสระในการเคลื่อนไหวและปกป้องการงอมากเกินไปในกรณีเกิดอุบัติเหตุ และโฟมยังถูกรวมเข้าด้วยกันนะครับเพื่อลดแรงกระแทกและลดโอกาสกระดูกหัก นอกจากจะปกป้องได้ดีแล้วนะครับยังต้องทำให้นักแข่งเนี่ยสัมผัสได้ถึงที่พักเท้าขณะขับขี่อีกด้วย และด้านในของเปลือกด้านนอกเนี่ยจะมีพื้นผิวสะท้อนแสงบางๆช่วยจำกัดถ่ายเทความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีระหว่างสตั๊ดและรองเท้าบูท ก็เพื่อช่วยลดความเสี่ยงจะเกิดแผลพุพองได้ มาดูอันสุดท้ายกันบ้างนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ป้องกันหน้าอกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากที่สุดครับใน MotoGP อุปกรณ์ป้องกันหน้าอกเนี่ยจะต้องครอบคลุมพื้นที่ผิวอย่างน้อย 23 ตารางเซนติเมตร ซึ่งเขาก็อนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันหน้าอกเนี่ยแบบเดี่ยวหรือแบบแยกก็ได้ และบางส่วนของอุปกรณ์ป้องกันหน้าอกนี้นะครับก็ทำมาจากโฟมเทคโนโลยีขั้นสูงที่ช่วยดูดซับแรงกระแทก การใช้งานก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่สวมเข้าไปตรงหน้าอกนะครับในชุดนักแข่งแล้วก็รูดซิปนักแข่งปิดเท่านี้จบเลยและอุปกรณ์ป้องกันหน้าอกบางประเภทเนี่ยเขาบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับอุปกรณ์ป้องกันด้านหลังที่แข็งกว่ามีโครงสร้างแบบรังผึ้ง ให้การป้องกันแรงกระแทกได้ดีกว่าและก็ระบายอากาศได้ดีกว่า เท่าที่ผมดู MotoGP มานะครับมีนักแข่งอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ผมสังเกตแล้วเขาไม่ค่อยชอบใส่อุปกรณ์ป้องกันหน้าอก นั่นก็คือ ฟาบิโอ กวาตาลาโลนั่นเองนะครับ เขาชอบใส่ชุดแข่งแล้วก็รูดซิปลงมานะก็เห็นเป็นหน้าอกเลยแล้วก็ไม่มีแบบชุดสูทลำลองเลยนะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ป้องกันสำหรับนักแข่ง MotoGP แล้วก็นักแข่งคนอื่นๆด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะในแต่ละอย่างเนี่ย และมันก็สามารถปกป้องคุณได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ